เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel One The Win ครับผม EP นี้ จะเป็นการป้องกันแชมป์ Intercontinental ในศึก WrestleMania นะครับ โดยที่ผมจะป้องกันแชมป์ กับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งอย่างบารอนคอร์บินครับผม ไปลุยกันเลยครับ ที่นั่นจะเป็นการไป WrestleMania ครั้งแรกเลยนะ แบบว่าโดยที่เราไม่ได้edit เข้าไปเองนะ แต่ช่วงนี้ฟอร์มผมไม่ค่อยดีเลยว่ะ แพ้ยับยับ แล้วดูจะเสียแชมป์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แมตช์ป้องกันแชมป์นะ แต่ไม่แน่นะ ผมอาจจะทำได้ดีก็ได้นะ เวลาป้องกันแชมป์อะ โอ้โหเดี๋ยวก็โคตรสวยอะ WrestleMania นะประกาศสักหน่อยครับ
Is scheduled for one fall and is for the WWE Intercontinental Championship.
ประกาศสักหน่อย EP นี้อาจจะเอาเป็น การป้องกันแชมป์ล้วนๆเลยนะ เอาเป็นแค่แมตช์เดียว เปิดตัวมา
Oh, baby, let the good times roll.
ผู้ท้า ชิงต้องเปิดตัวก่อนครับ ผม
I figured you'd like this goof. You probably laugh at all his jokes, too.
แน่
I happen to find Happy Corbin extremely entertaining.
เมื่อกี้ก็ไปฝึกมานะไอ้เรื่องการกด คลิกเอากดแบบว่าหนีรอดจากการโดนกดนับสามอ่ะ เหมือนว่ากด O ค้างอ่ะ มันจะง่ายกว่าไอ้แบบ timing นะ ซึ่งแบบ timing มันกะเวลายากมาก มันจะแบบ advance โคตรๆเลยนะ ก็ว่าอยู่ทำไมกูแพ้บ่อย จังไม่รู้นะ
Hey, why can't this guy be humble?
เดี๋ยว
I don't get it. Why be humble, Cole?
มาลองดู แมตช์นี้ก่อน
Happy Corbin has never been richer.
แพ้ก็ แพ้แพ้ก็เสียแชมป์แค่นั้นแหละ
Listen, Saxton has no money, and he doesn't say anything about it. Corey, you've got all the money in the world, and you don't brag about it.
ผมว่า ไม่น่าจะ
So why does Corbin have to do it?
นานมากเท่าไหร่นะแมตช์ดู แล้ว
It's a matter of personal choice. Nicer clothes, faster cars.
เดี๋ยวดูกันถ้าเกิดว่ามันจบไวก็อาจจะ
Corbin has always lived large. Just now, larger than ever.
ไปปั้มอีก สักแมตช์สองแมตช์อะไรอย่างเงี้ย
You think Corbin will give me a ride in one of his fast cars?
เอาจริงมาตอนนี้ไม่น่าจะเป็นแชมป์เลยนะ แบบว่าแพ้ยับอะแพ้รวดเจอใครไม่ก็แพ้ ตั้งแต่ชนะดรูแมคอินไตร์ได้เราแพ้รวดเลย อะไรก็ไม่รู้ มาครับผม แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลครับ วินคาสไซเดย์ครับ มา นี่ก็น่าจะเป็น WrestleMania ครั้งแรกของเขาครับ มันจะมีสถิติบอกไว้นะว่าตัวละครเราอ่ะได้ไป WrestleMania กี่ครั้ง ชนะ Royal Rumble กี่ครั้ง
Here we go, guys. The championship is on the line here in this one.
ชนะ Money in the Bank กี่ครั้ง
And I'll tell you, Cole, the champion has never looked more dominant than right here,
แล้วก็ได้ แชมป์ ทั้งหมดกี่ครั้ง
right now.
ได้สูงสุดกี่วันเนี่ยครองแชมป์ได้นานสูงสุดกี่วัน มันก็เหมือนจริงมากเลยนะ โคตรชอบ คือไอ้ระบบเนี่ยมันมีตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้วล่ะ
As far as title defenses go, this is about as big as it gets. He needs to be on his game tonight.
นี่เราซึมซับบรรยากาศครับผมเผื่อไม่ได้เป็นแชมป์แม่งอยู่นานๆไปก่อนครับ เข็มขัดจะเสียไม่เสียขึ้นอยู่กับวันนี้หรอว่าแมตช์นี้เนี่ย มาครับคนดูเยอะมากนะครับ ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล แชมเปี้ยน
Introducing the challenger from Kansas City, weighing in at 275 pounds,
นี่เป็นแชมป์สมัยแรกของผมนะซึ่งตอนนี้ผมครองมาได้ประมาณ60กว่าวันแล้วก็ รวมๆ2เดือนกว่าแล้วตอนนี้ที่เป็นแชมป์มาได้ก็ ถือว่าใช้ได้นะ
And introducing the champion
ถึงว่าจะแพ้เยอะ
from Bangkok, Thailand, weighing in at 181 pounds.
เอาเว้ย คนเยอะมากอะ
He is the
ไงอะ
WWE Intercontinental Champion, Wildman.
ไม่รู้ว่าจะ ทำให้เข็มขัดไม่ลอย
Who's going to lay claim to the world's title here tonight?
อะมันทำยังไง อ๋อ เริ่มครับเริ่ม เต็มที่แล้วนัดเนี้ย
Plenty of battles waged over the Intercontinental Championship over the years between legends and absolute titans of this business.
ผมเต็ม ที่ผมอะ พืบไปก่อนเลย
This match could easily be history in the making. Oh, that was nasty.
พยายามอย่าโดนอัดเยอะถ้า
And he easily stops the ref's count.
โดนอัดเยอะมันจะ เสียเปรียบ เสียโมเมนตัม
That's still a quick kick out at this point.
อย่างแรงเลยนะ
Uh-oh.
โอ้ยโอ้โหไม่ทันไร กันโดนแล้ว
What does Happy Corbin need to do to live up to his name and have a happy night?
โดนแล้วไง
Just keep smiling, obviously. As far as the match goes, he needs to lean onto his power game and just keep throwing those heavy hands and slams.
โอ้ โห
That'll put him in an even better mood. Ah, what a smack. Going for a pin for the championship.
เฮ้ยกดเลยเหรอ
Shoulder up, and the referee ends the count.
เนี่ย แน่ป่ะเรากดครั้ง
He is going to take this match as long and as far as he needs to.
เดียวอะ เรากดแค่ปุ่มเดียวง่ายกว่า
And now a series of stomps and kicks.
โอ้มาถึงแล้วผมว่าเสียแชมป์แน่ๆมา ทรงนี้นะ
Carefully placed stomp to the... They're going to lock it in here.
ไอ้เหี้ย โอ้โหยับ ยับเลยอะ
Putting that strain on. Submission locked in tight, and the rope forces the break. Great effort, though.
โหมันกดไม่ได้เลยอะ
Up on their shoulders.
โอ้โห
Down in a hurry. The champ getting put on the back foot here. He's positioning himself, closing in.
ทำไงดีวะ
Oh, the uppercut.
ผมพยายามให้มันขึ้นมา
Getting up, but doesn't have a clue what's coming at him.
โอ้โห โดนเหวี่ยง ข้ามตัวไปเลยเมื่อกี้
That is just insulting.
โอ้โห แล้วกูกันไม่ได้ด้วย
Your skull.
เออ
Big boot. Jeez.
โอ้โห แม่งไม่ได้ด้วยเว้ย
Can he take advantage? Ah, jeez.
อะไรอะไรมันก็ดูเป็นใจมึงตลอดเลยนะ โอ้โหโดนชกสแลม
Shoulder
โอ้โหเกือบไปอ่ะ
championship still in sight. He is simply refusing to stay down. Able to sidestep it. Powerless position to be in right now.
เดี๋ยว ต้องไงดีวะโอ้โหแม่งเหวี่ยงลงเลยเฮ้ย
The champ looking out of sorts. There's been plenty of action in this match, and the cost of that is really showing now. He turns it around on Corbin.
โอ้โหดูดิคนยังไม่ได้อีก อ่ะ
And now there's an opening.
โอ้โหแตกหัวแตก
Oh, I heard a snap.
นี่มาโดนยำโชว์ใน WrestleMania ชัดๆ
Getting more damage to the leg.
โอ้ยเฮีย
Uh-oh. Corbin is just having his way. Happy Corbin utilizing his power game, looking like he's having an even better night than usual.
วิ่งมันยังไม่ได้อีกอะ ดูดิ
Taking this one back to the ring now.
ลุกลุกเร็ว ลุกดิ
He is truly feeling it right now, as well he should.
น่ะโอ้โห
He's testing fate here in danger of a countout. From the top, no way.
โอ้โหแบบมันยืนรอเลยอะ
Power. End of days.
เฮ้ย
Title might change hands.
เดี๋ยวนะ
The cover. Yes, we have a new champion.
มันใส่สวนเลยเหรอเมื่อกี้คือสวนเลยเหรอ
Let's take another look at these guys getting after it.
โหเกินไป เกินไปไอ้เหี้ย End of Days สวนเลยนะ
The new WWE Intercontinental
คือทรงมันดูว่ามันต้องเสียแชมป์แล้วเพราะว่าเราโดนอัดยับยับเลยเราแก้อะไรไม่ได้เลย
Truly a huge win for this superstar, or should I say,
ไม่เป็นไรเสียก็เสียครับเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ
for the new champion. We really are looking at a new era, Cole. Soak it in.
เริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่เป็นไร จบอย่างไว <laughs> แบบไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้เคนได้ออกมาป้ามกับเขาด้วย แมตช์ก็เยอะนะ โอ้โหบล็อกเลสเนอร์ยังแพ้อีกเหรอเนี่ย สามเศร้า อาสึกะ โคตรเซ็งเลยแม่ง เจอคาริโต้เหมือนเดิมเนี่ยนะ คาริโต้คาริโต้ <laughs> สรุปแล้วได้ป้องกันแชมป์แค่ครั้งเดียวเองนะ ที่เล่นๆมานี้ได้ป้องกันแชมป์แค่2 ครั้งนะป้องกันแชมป์2 ครั้ง ครั้งที่2เสียเลย เดี๋ยวผมน่าจะเอาคืนมาได้อยู่ เมื่อกี้มันเสียแบบเสียโมเมนตัมสุดๆไปเลยอะ ถ้าไม่เสียโมเมนตัมก็สู้ได้อยู่นะเมื่อกี้ แล้วครับหลังจากเสียแชมป์เราก็ ออกมาเหมือนเดิมครับ
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the
ไม่เป็นไรครับ
Lucha! Lucha!
หรือเราจะหาตั้งทีมดีวะ ตั้งทีมแล้วเป็นแชมป์ tag team เนี่ย
And here's a superstar that has all the tools to make one of the biggest names this business has ever seen.
โอ้ โหเฮียอะไรวะน่ะ มันบั๊กวะ น่ะ
I'm not ready to crown him as the next big thing just yet, but his performance in this match could sway me.
เอ้ ยอะไร superkick อะไรอะ
You're not the only person to be looking to convince tonight.
And standing opposite Kalisto, a superstar who treats the laws of physics like they're optional.
เออ superkick อะไรวะ โอ้
Kalisto would make Isaac Newton rethink his life's work, but there's something about Kalisto that doesn't sit well with me.
ย
Kalisto sees himself as a resident superhero, though I think he's flying a little too close to the sun, and someone's bound to bring him back down to reality.
โอ้โห
Right in the mouth, relentless.
Oh, enough already.
เฮ้ยเกินไป
Oh, solid kick across the back.
Unloads with the boot.
โอ้โห
That's mounted with punches. And not, oh, a nasty stomp to finish it off.
เกินไปโอ้โหกี่แม่ง
Oh, blow to the breadbasket. We know Kalisto has a lot of tools in his arsenal.
เออกระทืบเข้าไป
Which one is the key to victory? It has to be his speed.
Kalisto isn't the strongest guy. He definitely isn't the biggest guy, but he may be the fastest.
โอ้โห สวยจัดเลยเมื่อกี้
If he leans into that, he'll tire his opponent out and then can use his high-flying attacks on a slowed-down target. Well executed arm drag.
โอ้
Uh-oh, sunset.
โอ้ <laughs> กลับสู่วงการ jobber เต็มตัว
I don't like the look in his eye here, folks.
ซะมั้ง
He's got to know he's in harm's way here.
Up high.
He moves just in time. Is it enough here? And he manages to kick out at one.
วอน
He clearly has no intention of staying down. Big forearm.
แทงเข่าไว้
Quite the knee there. And his eyes are piercing through the opposition now. Take the reversal by Kalisto.
โอ้โห
Lightning fast.
อีกแล้วโดนอีกแล้ว แก้ไม่ได้ด้วยใช่ไหมเฮ้ย
Takedown.
โอ้โหยังแก้ไม่ได้อีกเหรอวะ
Sit out jawbreaker.
โอ้ย
You can pick up your teeth in the third row. Looking for a little bit of high risk here, it seems.
โอ้โหมันหลับอะไรอะแก้ไม่ได้อะ
Can he do it here? Two, just kicks out. The end was in sight.
เออ
He had it scouted.
เออ
Beautiful arm wringer applied.
บาคลิกไป
To the face.
Ooh-wee.
โอ้โหปัญญาอ่อนชิบหาย โอ้
Spin kick to the midsection.
โอ้โห skill มึงเนาะ
Will this be enough?
No, stops the count at two.
There's some shock in the arena after that kick out.
He's taking this to the floor now. Followed by a lariat right to the face.
From the apron. Oh,
โอ้
oh, good night.
เออ
Springboard.
โอ้ยโมเมนตัมจริงๆ เลย
He is just reeling from that offense.
It looks like we're gonna
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Kalisto might have this wrapped up.
Finally, monumental victory.
โอ้โหเชี่ยมาแบบงงๆกูโดนได้ไงเนี่ย
And here's another look at what made that match so special.
พอมันเป็นปุ่มนี้ก็ยากอยู่ดีอะเอาจริงๆนะ
Here is your winner, Kalisto! And that's a win for Kalisto!
โคตรเสียโมเมนตัมเลยแม่ง
Not going to do that silly lucha chant, though.
You should try.
เฮ้ย เอาเข้าไป แพ้ยับยับ โคตรเซ็งเลยวะแม่งจะทำยังไงให้มันชนะดิวะ จะทำยังไงเนาะ เฮ้ย <laughs> มา สักแมตช์หนึ่งครับเดี๋ยวจบ ผมกลัวว่ามันจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะเพราะว่าระดับเราต่ำแล้วไง เห็นปะระดับเราต่ำแล้ว มันจะไม่มีแมตช์ให้เราเล่น เราจะไม่มีเนื้อเรื่องเลย ย้ายค่ายซะมั้งเนี่ย โอ้โหผมเจอเซมิเซนอีกแล้วว่ะ มา หวังว่าจะชนะมันได้นะ เสียเส้นเล็กไปแล้วลองไปเล่นเส้นใหญ่บ้างเผื่อ มีโอกาสได้เนาะ มาถ้าแพ้นัดนี้ว่าโดนโจมตีทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดอะดูแล้วเนี่ย จะพยายามตั้งใจเล่นอยู่เนี่ย มันแก้ไม่ได้มันชอบแก้ไม่ได้อะ อยู่แล้วเล่นระดับแบบยากที่สุดด้วยไง มา
It seems like Sami Zayn never misses a chance to deride the WWE Universe and put him down. There might not be anyone in the world who loves the sound of their own voice more than Sami.
โอ้ โห
You're just upset because Sami always speaks the truth.
มาถึงผมโดนก่อนตลอด เลยวะ
He has a keen ability to see through all the lies the WWE Universe tells itself and expose the conspiracies that are trying to hold him down.
โอ้มัน กันอะไรวะไอ สัตว์เอ้ ย
Tonight, against all odds, Sami Zayn will show us just how good he really is in the ring.
Corey, you sound almost as delusional as Sami. No one is out to get him. No one is setting him up to fail. I'm sure we'll see a fair match here tonight.
มันกัน ได้อะ
But he'll be taking on an individual who is turning a lot of heads as of late. He's gained a level of popularity that has steadily grown week by week, and he wants to prove that the hype is legitimate.
เอาเลย อีกแล้วอีกแล้ว กัน โอ้โห
Timely counter by Zayn. Setting up.
โอ้ย
Vertical suplex.
ต้องกู้คืน
We all know that Sami has the ability to take flight in the ring and land some explosive aerial attacks.
ศรัทธามาให้ได้ เว้ย เราต้อง กู้คืนศรัทธามาให้ ได้
How do you counter that?
You've got to ground Sami. Keep him off the top rope.
โอ้โห
Bring him to the middle of the ring and take him down to the mat.
ไอ้เหี้ย โดนทุกดอกอะ
Target his legs and nullify his ability to climb the ropes. Whichever strategy you choose, the bottom line is you can.
From the top. Catches nothing but air. Man, strikes knee right to the face. Oh, look at this arm wrench. Beautiful back kick. Shoulders down.
โดนทุกดอกจริงๆ
Slips the shoulder up.
Looking for a speedy pinfall there.
Got him set up in the corner of the ring.
เฮ้ย
Neck breaker.
เฮ้ยติดบั๊กติด บั๊กติดบั๊ก
Escapes in a nick of time.
อันแน่เหมือนรู้อะเหมือน รู้อะ
He steps foot in the ring again.
โอ้ยหนอ
We know what's coming next.
ยัง
And Sami is countered.
Uh-oh.
แต่ซอง มวยไทยเนี่ยแหละ
Sami Zayn starting to struggle.
He had to be prepared to take some damage tonight.
โอ้โห ตัดลำตัวไปดิ
Stomping. Ouch.
เออ
That's mounted with punches.
เออ
And not, oh, nasty stomp to finish it off.
เออ
And Sami dodges that one.
Oh, merciless knee to the face.
ขึ้นมาดิ
You can see as he rises how vulnerable of a position he's in.
ขึ้นมาดิ เออ
And will this be it?
And he goes for the pin.
เดอเธอ
Oh, the ref didn't see a thing.
Are you kidding me?
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
These guys gave everyone their money's worth. Here's another look.
มันแพ้ได้ไงวะ เดี๋ยวกูอันนี้ชนะแบบงงมากๆเลยนะ <laughs> กรรมการมองไม่เห็นนะเห็นป่ะ เห็นไหม กรรมการไม่ได้มองที่มันจับอะแล้วผมก็ชนะเลย
This was as dominant a win as I've ever seen, guys.
An absolute statement by the victor here tonight.
ก็ไม่เป็นไรก็ เรียกคืนศรัทธาไปเด้
What a steamroller.
แม่งเอ้ย เราต้องเริ่มต้นใหม่ครับตอนนี้ตามหาแชมป์เส้นต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ